เตรียมพบกับวิศวะพาเที่ยวจีน 2025 by Tavorninvestor ที่นี่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกแล้วก็ FC ที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ รวมถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาทางโซเชียลด้วยนะครับ ก็ ถือว่า รู้จักกันไว้นะครับ ถ้ามีธุรกิจดีลระหว่างจีนนะครับ ค้าขายจีนนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ <laughs> พอมี connection พอมีประสบการณ์นะครับ ก็สามารถ ที่จะให้คำแนะนำได้บ้างนะครับ <laughs> นะสามารถที่จะ ให้คำแนะนำได้บ้างนะครับ กับธุรกิจเจาะจีนนะครับ เจาะจีนลุยจีนเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับ ก็ แล้วพบกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ นะอยากไปเที่ยวจีนแบบ VIP ธุรกิจหรือไปเที่ยว